สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2567 นะคะ จะไปกรุงเทพค่ะ ขึ้นรถทัวร์สมบัติทัวร์ออก 11:30 นะคะ นู่นอยู่ตรงนู่นรถทัวร์มาแล้ว <laughs> เราจะเดินไปที่รถทัวร์นะคะ ไปกรุงเทพวันที่ 25 วันนี้ กลับวันที่ 28แล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมา ตอนนี้อยู่ขนส่งลำปางนะคะ <laughs> กระเป๋าเยอะแยะ มีเป้ แล้วก็มีกระเป๋าสะพาย รถสมบัติทัวร์มาแล้ว โอ้ สมบัติทัวร์ หมายเลขมข 91-8 รถออก สมบัติทัวร์ออก 11:30 <laughs> ออก 11:30 รถออก นี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้น กำลังรออยู่ เจแมท กระเป๋ามี3ใบ อุ๊ย มีใบสีแดงนี่ แล้วก็มีเป้ เป้อยู่ข้างหลัง <laughs> ก็พี่นี่ กระเป๋าเสบียง <laughs> เดี๋ยวรอขึ้นรถ รอขึ้นรถ รอขึ้นรถนะจ๊ะ เตรียมตัวขึ้นรถแล้ว มีตั๋วแล้วนะ นี่ แค่นั้น สมบัติทัวร์เอ้ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ